สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของ หลักสิบของเวียงพิงที่ FC ถามหามานะคะ เป็น10บนของเขา แล้วก็ยังมีของ OKล็อคเตอรี่นะคะ โค้งสุดท้าย เริงศาสตร์ อาจารย์โกยบ้านไร่ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูหน่วยล่างของแอดพิมมี่กันก่อนเลยนะคะ ก็แนวทางงวดนี้อันนี้แอดเจอเป็นงวดแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่างวดที่แล้วมีหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้พอดีงวดที่แล้วไม่เจอ ส่วนแนวทางงวดนี้หน่วยล่างของแอดพิมมี่ให้มา8ตัวจะมีเลข2เลข4เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0แล้วก็เลข1ต่อมาจะเป็น10ล่างของเขานะคะ แนวทางงวดนี้จะให้เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข8ก็ใครมีหลักดับหน่วยล่างหรือ10ล่างแม่นๆก็ลองหามาตัดเป็นแนวทางเพื่อลดต้นทุนได้นะคะ ส่วน10หน่วยบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของพิมมี่ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนโคราชรักไก่ชนกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเด่น10หน่วยบนของเขานะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา ให้มา3ตัวเลข9ก็เข้าไปนะคะ หลักหน่วยเนาะ สลากออก69ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่น10หน่วยบนของเขาให้เลข1เลข7แล้วก็เลข9ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์กันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์จะให้เลข3เลข9แล้วก็เลข5ก็ลองดูค่ะของอาจารย์เอกสิทธิ์อันนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะส่วนชุดเด่นบนไม่ปักหลักแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลังแอดก็ขอบคุณของอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ10บนของเวียงพิงกันเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วนะคะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้10บนของเวียงพิงก็จะให้เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข0ก็ FC ท่านใดที่ถามหาอยู่นะคะแอดเจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้แล้วอย่าลืมแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์โกยบ้านไร่กันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสำหรับเลขบนตัวกลับนะคะเขาให้96มาสลากก็ออก69ส่วนข้อมูลเลขล่างอันนี้พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข1กับเลข3ตัวเจาะก็จะมี11 51 71 91 35 39 19 79ชุด3ตัวก็จะให้371 471แล้วก็491นะคะ ข้อมูลเลขล่างค่ะเลขเด่นของเขาให้เลข9กับเลข4ตัวเจาะก็จะมี49 69 79 89 40 41 46แล้วก็48ก็ตัวเน้นของเขาจะมีปากกาแดงวงกลมอยู่นะคะช่วงนี้สูตรของอาจารย์โกยบ้านไร่ก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นของโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างคือ 50 ตรงๆเลยนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 6 เลขรองให้เลข 7 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 60 62 64 65 70 72 74 75 ระวังชุดเบิ้ลนะคะ 66 กับ 77 ส่วนชุด 3 ตัวก็จะให้ 405 108 935 238 ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลข 7 เลขรองให้เลข 3 ตัวเจาะจะมี 31 36 38 39 71 76 78 แล้วก็ 79 ก็ของโค้งสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ อันนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแพนแพนพารวยค่ะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 1 ชุดตารางก็จะมีเลข 1 เลข 6 เลข 4 แล้วก็เลข 9 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 16 19 46 94 ชุด 3 ตัวจะให้ 941 แล้วก็ 094 นะคะ แอดก็ขอบคุณของแพนแพนพารวยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของ OKล็อคเตอรี่กันเลยนะคะ 10 เลขฮิตของเขาแนวทางงวดนี้จะให้ 13 59 89 58 26 79 17 23 61 แล้วก็ 18 ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาแอดไม่เจอของเขาก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเลขวันสำคัญต่างๆเนาะ แอดก็ขอบคุณของ OKล็อคเตอรี่ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของสน.โพดำกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดนี้ค่ะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นโครงสร้าง2ตัวพิกัดบนล่าง แอดก็ขอบคุณของสน.โพธิ์ดำด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเริงศาสตร์นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบการแปลตัวเลขอยู่ก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ใครแปลได้เลขอะไรยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของเริงศาสตร์ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของภาพปริศนาค่ะ ก็อันนี้จะเป็นแปลตัวเลขเหมือนกันนะคะ ก็มีรูปคนนะคะ ตกปลาอยู่เนาะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ชื่นชอบการแปลก็ลองเม้นบอกกันบ้างนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุดตารางของเขานะคะ เป็นตัวเลขที่เจาะมาให้แล้ว อาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของภาพปกแดงด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ